Hi girl สวัสดีลูกสาว กลับมาพบกับคุณแม่กุชิโกะใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุด และอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation Podcast นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้ว ใน อี พี นี้นะคะ คุณแม่จะมาพูดถึงเรื่องของการทำแท้ง หรือถ้าภาษาทางการแพทย์เนี่ย เขาจะเรียกว่าการยุติการตั้งครรภ์เนอะ อันดับแรกคุณแม่ต้องขอ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ บอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนไม่เชื่อกับคำพูดที่ว่าการทำแท้งนั้นเป็นบาปมหันต์ อ่า เขาบอกว่า เออถ้าเราอะโตมากับสังคมพุทธใช่ไหม เราก็จะได้ยินคำที่บอกว่า เฮ้ย การทำแท้งมันคือการฆ่าชีวิตคนคนนึงเลยนะ เนี่ยมันคือบาปมาก แต่มันจะบาปกว่ากันไหม ถ้าคุณ เอ่อ ท้องโดยที่ไม่พร้อม แล้วคุณก็คลอดเด็กคนนั้นออกมา โดยที่ไม่ได้มีความพร้อมในการเลี้ยงดูเขา ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์ กำลังอะไรนะ emotional support ที่จะแบบไปแบบไปเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวแล้วคุณแม่มองว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของความบาปหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งสิ่งนั้นอาจจะบาปมากกว่าเนาะอะไรก็ตามนะคะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่าคุณแม่เชื่อแบบนี้ คุณแม่เชื่อว่า ร่างกายของเรา หีของเรา มันเป็นของของเราเอง อย่าให้คนคนอื่นหรือสังคมมาตัดสินนะ โอเค ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องการทำแท้งนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ในประเทศไทยเมื่อไม่นานจนจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้การทำแท้งเนี่ยผิดกฎหมาย คือหมายความว่าคุณไม่สามารถเดินเข้าไปโรงพยาบาลแล้วจะไปขอทำแท้งได้ เออเนอะเพราะอย่างที่บอกค่ะเราอยู่ในสังคมเมืองพุทธและก็มีความเชื่ออย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าเอ้ยมันบาปมัน whatever don't this that นะแต่ใดก็ตามนะคะตอนนี้ เราสามารถเขาเรียกไงอ่ะเราสามารถทำแท้งได้แล้วหรือว่ายุติการตั้งครรภ์ได้แล้วถ้าครรภ์เราอายุไม่ถึงสิบสองสัปดาห์หรือไม่ถึงสามเดือนอ่าเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันให้มากขึ้นแต่ขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า เอ่อองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละปีนะคะมีคนทำแท้งทั่วโลกประมาณสี่สิบหกล้านคนอีดอกเยอะมากมากกว่า อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศไทยอีกในจำนวนนี้นะคะมีคนประมาณยี่สิบล้านคนเนี่ยมีการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย เออแล้วก็มีคนเสียชีวิตสตรีผู้หญิงนะเสียชีวิตจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมากถึงปีละ เจ็ดหมื่น คนอ่าเขาบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของของ เจ็ดหมื่น คนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาแน่นอนค่ะอีดอกไทยก็คือประเทศหนึ่งในประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าคนพวกนี้นะคะผู้หญิงพวกนี้นะคะไม่มีข้อมูลในการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งที่ชัดเจน คือเขาไม่สามารถเข้าถึงบริการได้อะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องแบบซื้อยาตัวไหนมากินหรือต้องอะไรยังไงบ้างหรือต้องไปแบบไปที่ไหนคือเขาไม่มีความรู้อะเขาต้องทำไปในวิธีที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องแต่อนิจจามันก็คือไม่ถูกต้องนั่นเองนะโอเค ทีนี้ สมัยก่อนเนี่ยนะถ้ามันก็จะมีการแบบทำแท้งเถื่อนใช่ไหมตามคลินิกหรือว่าการซื้อยามากินบางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยการซื้อยาสตรีมากินจะทำให้ประจำทำให้ทำให้แท้งลูกเพราะว่าเขาเป็นตัวที่บอกว่าถ้ากินยาสตรีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าถ้าเมนถ้าเมนไม่มาให้กินยาสตรี คือความจริงอะแบบมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะเออมันมันไม่ได้ว่าแบบว่าเออมันจะถูกต้องว่ากินยาสตรีแล้วแบบเมนยูจะแบบเมนยูจะมาแล้วยูจะแบบสามารถแท้งลูกได้อะไรอย่างเงี้ยเนอะก็อาจจะต้องศึกษาเรื่องนี้กันดีๆนิดนึงแต่ยังไงก็ตามนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงการที่ว่าเฮ้ยตอนนี้ในสังคมไทยนะเราสามารถที่จะ ยุติการตั้งครรภ์ได้แล้วถ้าครรภ์เราอายุไม่ถึงสิบสองสัปดาห์โดยอันนี้มันเป็นการแก้การเพิ่มเติมและแก้กฎหมายประมวลอาญาเนอะมาตราที่สามศูนย์หนึ่งและสามศูนย์ห้านั่นเองนะโอเคอย่างที่บอกค่ะสาระสำคัญก็คือ หญิงที่มีอายุครรภ์ไม่ถึงสองสัปดาห์สามารถทำแท้งได้จากเดิมเนี่ยที่ห้ามหญิงตั้งครรภ์ทำแท้งโดยเด็ดขาดเลยนะก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีเอ่อที่เรื่องมาสิบสองสัปดาห์เนี่ยเพราะเขาบอกว่ามันเป็นระยะที่ปลอดภัยที่สุดในการทำแท้งไม่มีความเสี่ยงที่ทำให้ผู้ทำแท้งเกิดอาการแทรกซ้อนแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตได้อ่าทีนี้ เข้าสาระสำคัญอีดอกไปทำที่ไหนคือเราอะเรียนทฤษฎีเยอะว่าเออทำแท้งโน่นนี่นั่นแต่อะวันนี้นะคะคุณแม่จะมาเปิดเผยว่ายูสามารถทำที่ไหนได้บ้างและเข้าไปในศึกษาในเว็บไซต์อะไรได้บ้างนะโอเคเว็บไซต์นี้เลยค่ะ love care station dot com นะคะสะกดแบบนี้ L O V E C A R E S T A T I O N dot C O M love care station dot com โอ้โหสำเนียงไทยมากอ่ะสำเนียงอังกฤษค่ะ love care station dot com อ่านะ ใน Love Care Station เนี่ยโอ้โหดีมากนะเขามีบอกว่ามีคำถามก่อนเข้ารับบริการว่าแบบเฮ้ยอีดอกมึงท้องจริงไหมไม่ใช่ท้องทิพย์นะมันโนไปว่าตัวเองท้องเออข้อสองจะเลือกยุติการตั้งครรภ์หรือจะหรือเลือกจะทำแท้งใช่ไหมคุณปรึกษาคนรอบข้างแล้วหรือยังหรือถ้าคุณมืดแปดด้านอะไรเงี้ยคุณสามารถติดต่อโทรมาที่เบอร์หนึ่งหกหกสามนะคะเป็นสายด่วนนะป้องกันเรื่องทั้งท้องเราที่ยังไม่พร้อมหรือว่าปรึกษาเรื่องเอดส์ก็ได้อ่า ข้อสุดท้ายที่เน้นมากสำคัญมากว่าถ้าอยู่จะทำแท้งคุณจะต้องรู้ว่าอายุครรภ์คุณเท่าไหร่เออเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอายุครรภ์เนี่ยมันจะเอ่อเป็นตัวบอกได้ว่าเราสมควรจะทำแท้งแบบไหนเออทำแท้งก็มีหลายแบบนะแบบกินยาเอยแบบใช้เครื่องดูดอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างทุกอย่างเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าอายุครรภ์คุณเท่าไหร่นะโอเค เอ่อทีเนี้ยคลินิกอ่ะมันก็มีหลายคลินิกมากนะไม่ว่าจะเป็นคลินิกทางคลินิกเวชกรรมของสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนหรือที่เรียกว่า พี ดี เอ นั่นเองสาขาก็มีเยอะนะคะสาขากรุงเทพนครราชสีมาเชียงใหม่เชียงรายอะไรก็ว่าไป หรืออยู่ใช้ บริการของคลินิกสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยก็ได้มีถึงสิบสาขาด้วยกันเนาะ เนี่ยคือเข้าไปในเว็บไซต์นี้ในตรงหมวดหมู่ได้เลยนะคะมันทำได้หลายอย่างมาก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  ในสองเว็บในสองคลินิกที่คุณแม่พูดมาในแต่ละคลินิกเนี่ยมันก็จะมีสาขาใช่ไหมเออมันก็มีหลายสาขาอย่างเช่นคลินิกเวชกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่สาขาคือกรุงเทพและราชสีมาเชียงใหม่เชียงรายส่วนคลินิกสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยสวทนะมีถึงสิบสาขาด้วยกันนะแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ในกรุงเอ่อมีอยู่ในกรุงเทพมีขอนแก่นอุบลเชียงใหม่ลำปางเชียงรายภูเก็ตหาดใหญ่ก็คือเรียกว่ามีครบ ทุกๆที่เป็นภาคใหญ่เลยนะทีนี้เอ่อมีวิธียังไงบ้างนะวิธีนะคะ เอ่อวิธีแรกที่ตอนนี้เขาคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดคือใช้เครื่องดูดชื่อเรียกว่า เอ่อ เอ็ม วี เอ ในเครื่องดูดตัวนี้ก็คือจะใช้สำหรับว่าคนที่ตั้งครรภ์น้อยกว่าเก้าสัปดาห์หรืออยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์นั่นเองนะโดย ค่ารักษาค่าใช้บริการนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทถึง สี่พันห้าร้อย นะก็จะได้บริการที่มีการอุลตราซาวด์คุมกำเนิดฝังยาคุม whatever ก็ว่าไปนะลองเข้าไปในเว็บไซต์กันได้ หรือใครที่อายุครรภ์แค่แปดสัปดาห์ก็สามารถใช้ยาทานได้อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหมือนกันราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย นะคะ ประมาณนี้อ่าทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าหนูแบบเกินเอ่ออายุครรภ์เกินสิบสองเดือนแล้วว่าเอ้ยขอโทษสิบสองเดือนคือคลอดแล้วไหมอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์แล้วจะต้องทำอย่างไรนะคะจริงๆมีอีกที่หนึ่งเนาะอันนี้นะคะเป็นสำหรับคนที่อายุครรภ์ตั้งแต่ รับไปถึงอายุครรภ์ถึงได้ถึงยี่สิบหกสัปดาห์นั่นเองเนาะที่จริงนะยี่สิบสี่เอ่ออายุครรภ์ถึงยี่สิบสี่แต่สามารถได้ถึงยี่สิบหกขึ้นอยู่กับดุลดุลพินิจของแพทย์นะอันนี้นะคะไปได้ที่คลินิกวางคลินิกวางแผนครอบครัวโรงพยาบาลคลองตันนะต้องติดต่อนัดหมายเข้าไปกับรับบริการทุกครั้งนะโดยที่โรงพยาบาลคลองตันเนี่ยเขาไม่ได้มีคลินิกไม่ได้เปิดเว็บไซต์ไม่มีการติดต่อทางอีเมลไม่มีการขายยาทางอินเทอร์เน็ตคือคุณก็ต้องเข้าไปเท่านั้นนะเบอร์ติดต่อนะคะเบอร์ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ต่อห้ ขอโทษค่ะ เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถึง ห้า ต่อ หนึ่งห้าหนึ่ง นะ อันนี้นะคะ เปิดบริการทุกวัน ไม่วันหยุดราชการนะคะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม หรือว่าจะแอดไลน์เข้าไปนะคะ เอ็น ไอ เอส เอ หนึ่งเก้า ได้เลยนะ โอเค อันนี้สำหรับคนที่อายุครรภ์นะคะ เอ่อ ท้องมามากถึงมากกว่า สิบสอง สัปดาห์ อาจจะเป็นถึง ยี่สิบ สัปดาห์ แล้วก็ ยี่สิบหก สัปดาห์ได้นะ อืม มันก็จะมีตัวอยู่ว่า เออ มันมีต้องทำอะไรยังไงบ้าง อะไรอย่างนี้ ค่ารักษาบริการนะคะ ก็คือจะแตกต่างกันออกไปสำหรับอายุครรภ์ เช่นสมมติว่า เฮ้ย อายุครรภ์แบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าอายุครรภ์ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบหก สัปดาห์นะ ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นเองนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆที่อยากจะเอามาแชร์เป็นสาระมากๆเลยนะสำหรับ